สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำข้าวเหนียวมูลใบเตยแบบง่ายๆ ข้าวเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำใบเตยหนึ่งกำมือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ปั่นรวมกันกับน้ำสะอาด แปดร้อยมิลลิลิตร จากนั้นเราก็จะกรองเอาแต่น้ำ ต่อไปเราก็จะใส่ข้าวสารเหนียว ห้าร้อยกรัมลงไป เดี๋ยวเราจะทำการแช่ข้าวเหนียวในน้ำใบเตย สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ สำหรับข้าวของเราก็แช่ครบเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้ว เราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะนำข้าวมานึ่งเลยนะคะ วันนี้ก็จะนึ่งในซึ้งที่รองด้วยผ้าขาวบาง ใส่ข้าวลงไปให้หมด เกลี่ยข้าวออก ทำหลุมตรงกลางไว้เพื่อให้ไอน้ำระเหยขึ้นมา พับชายผ้าเข้าไป ปิดฝาหม้อ นึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับข้าวเหนียวของเรานึ่งใกล้จะสุกแล้วนะคะ ระหว่างที่รอเราก็จะมาทำน้ำกะทิสำหรับมูลข้าวเหนียวกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยตั้งหม้อใส่กะทิลงไป สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม เกลือป่น หนึ่งช้อนชา ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อน เพื่อให้กะทิของเรามีไอร้อนขึ้นมาค่ะ สำหรับกะทิของเราเริ่มมีไอร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวที่นึ่งเสร็จร้อนๆนะคะ ใส่ลงไปที่ชามผสม ตามด้วยน้ำกะทิร้อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้ข้าวของเราเหนียวนุ่มทั้งวันนะคะ ข้าวต้องร้อนน้ำกะทิต้องร้อนค่ะ จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้เรียกว่าการมูลข้าวเหนียวค่ะ พอเรา คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพักข้าวเป็นเวลา สิบ นาที เพื่อให้ข้าวเนี่ยดูดซึมเอาน้ำกะทิเข้าไปค่ะ ค่ะ สำหรับข้าวของเราก็พักครบเวลา สิบ นาทีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการคนกลับด้าน เกลี่ยข้าวให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาทำการพักข้าวต่ออีกสิบนาทีค่ะ ค่ะสำหรับข้าวของเราก็พักครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูลักษณะเนื้อข้าวค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถนำข้าวเหนียวมูลใบเตยไปทำเมนูขนมต่างๆที่เราชื่นชอบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวสังขยา สำหรับวันนี้นะคะก็จะนำข้าวเหนียวมูลใบเตยไปทำข้าวเหนียวปิ้งค่ะ ง่ายๆ อร่อยๆ แบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ